กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อในช่วงที่สองนะคะ ไปดูเรื่องราวของทางผู้กำกับการแสดงแสงสีเสียงย่าฉันท่านชื่อโมนะคะ ก็ได้มีการนำเอาผลงานรูปเหมือนสีน้ำมันค่ะ ที่ได้สร้างขึ้นในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา มาจัดแสดงนะคะ ในกิจกรรมเสริมศิลปะนานาชาติไทยแลนด์เบียนนาเล่ สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ โดยที่ห้องจัดแสดงชั้น สี่ ศูนย์การค้า เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราช อำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ ก็เป็นการเปิดพื้นที่ต่อเนื่องการแสดงผลงาน สาม เมืองศิลปะกิจกรรมเสริมศิลปะนานาชาติ ไทยแลนด์เบียนนาเล่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ โดยนางปพิชยา ณ นครพนมผู้อำนวยการห้างสรรพสินค้า เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน นครราชสีมาค่ะ พร้อมด้วยนายสนธยาอ่อนน่วม ผู้กำกับการแสดงแสงสีเสียง ย่าฉันท่านชื่อโม ก็ได้พาผู้สื่อข่าวนะคะ ไปชมศิลปะจาก สาม จังหวัดทั้งจังหวัดกระบี่ จังหวัดเชียงราย แล้วก็จังหวัดนครราชสีมา ที่เป็นเจ้าภาพในการจัดแสดงในครั้งนี้ค่ะ
สืบเนื่องจากในช่วงเทศกาลแห่งความรักหรือว่าวันวาเลนไทน์ในโลกสังคมออนไลน์นั้นก็ได้มีการพูดถึงภาพวาดของทายาทตระกูลดังในจังหวัดนครราชสีมาขึ้นไปจับจองภาพเขียนสีน้ำมันให้ภรรยาเป็นของขวัญนะครับในวันวาเลนไทน์รวมทั้งภาพวาดบุคคลในครอบครัวมูลค่าเนี่ยรวมเกือบ สี่แสน บาทโดยเป็นทางด้านนายสนธยาอ่อนน่วมหรือหน่องเชอริฟที่มีประสบการณ์เป็นช่างเขียนรูปเหมือนสีน้ำมันผ่านการเป็นผู้ช่วยของอาจารย์ทวีพงษ์วโรดมนานนับสิบปีรับหน้าที่ในการสร้างสรรค์ผลงานในครั้งนี้ครับและก็ได้นำผลงานการเขียนรูปสีน้ำมันเนี่ยมาจัดแสดงผลงานร่วมกับกิจกรรมเสริมศิลปะนานาชาติไทยแลนด์เบียนนาเล่ สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ด้วย โดยได้มีการรวบรวมผลงานในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาใช้เวลาว่างในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี้นะครับสร้างสรรค์ผลงานซึ่งได้มีการรวบรวมภาพวาดทั้งความเป็นมาของท้าวสุรนารีในการสู้รบกับทหารของลาวถือว่าเป็นความกล้าหาญที่เล่ามายังวีรชนรุ่นหลังนอกจากนี้ก็ยัง ได้มีการจัดแสดงภาพวาดของผู้ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนครราชสีมาทั้งรูปของนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาคู่กับนางณัฐินีพรจันทรโณทัยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาด้วยครับ
ที่เราที่เราเดินอยู่นี่ก็จะเป็นโซนของทางจังหวัดกระบี่ซึ่งเป็น เจ้าภาพในครั้งที่แล้วงานเบียนนาเล่นานาชาติศิลปะนานาชาติครั้งที่หนึ่งนะฮะซึ่งจัดไปแล้วที่กระบี่แล้วว่าทุกวันนี้ของเราเนี่ยก็คือเป็นจังหวัดที่สองฮะจะสิ้นสุดเนี่ยก็คือในเดือนมีนาเดือนมีนานี้แล้วก็ สถานที่ที่นี่เนี่ยจะจัดงานเพื่อมอบธงให้กับจังหวัดต่อไปก็คือจังหวัดเชียงรายนะฮะผู้ที่จะมารับมอบธงไปจัดต่อก็คืออาจารย์เฉลิมชัยและท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เชียงรายนะฮะก็จะอยู่ในประมาณปลายเดือนมีนานี้นะฮะก็จะจัดที่ฮอลล์ใหญ่ของทางเทอร์มินอลนี่นะครับ
ค่ะทั้งนี้ผู้ที่มีความสนใจในงานศิลปะนะคะก็สามารถจะไปชมภาพวาดจากทั้ง สาม จังหวัดที่เข้าร่วมในกิจกรรมเสริมศิลปะนานาชาติไทยแลนด์เบียนนาเล่ สองพันยี่สิบเอ็ด และรูปเหมือนสีน้ำมันนะคะของนายสนธยาอ่อนน่วมที่ห้องจัดแสดงชั้น สี่ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราช อำเภอเมืองนครราชสีมาได้ค่ะ